พูดคำนี้ลูกค้าปัดนิ้วหนี เพื่อนๆที่กำลังไลฟ์สดหรือขายของในออนไลน์ อาจจะยังมีคำพูดนี้อยู่นะคะ ซึ่งเชยแล้วล่ะค่ะ ลดแลกแจกแถม ลดแลกแจกแถม คำนี้เริ่มเชยแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มีคำที่ฮิตแล้วก็ ดังมากนะคะ ก็คือคำว่ากล่องสุ่มมาอีกแล้ว แล้วก็เริ่มกลางๆแล้วนะคะ เริ่มจะเอาแล้ว แต่คำที่ฮิตที่สุดในตอนนี้ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปไลฟ์ก็คือคำว่าพิสูจน์ ต้องพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ เช่น พิสูจน์ว่าหยกแท้หรือว่าหยกเทียม อ้างอิงวิทยาศาสตร์ด้วยนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสามารถหาข้อพิสูจน์ในสิ่งต่างๆได้ รับรอง คลิปของเพื่อนๆ ปังแน่นอนค่ะ ฝากไว้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ฝากติดตามด้วยค่ะ กราส Master Building